สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาเน้นย้ำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้นะคะเพื่อที่จะรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองห้าศูนย์หก เกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองห้าศูนย์หก ช่วงนี้เป็นช่วงที่สอง เปิดรับลงทะเบียนไปถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะค่ะก็ช่วงนี้ยังไม่มีการเปิดลงออนไลน์แต่อย่างใดท่านใดที่ยังสงสัยอยู่ค่ะก็ไปสอบถามกันได้เลยณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.นะคะท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนกันได้เลยค่ะเกิดก่อนวันที่สอง กันยายน สองห้าศูนย์หก นะคะค่ะสิ่งที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ค่ะทะเบียนบ้านค่ะทะเบียนบ้านที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตนั้นๆนะคะค่ะแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมากรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินเป็นหน่วยงานที่โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โดยตรงอย่าลืมนะคะห้าสิบเก้าปีในปีนี้ครบหกสิบปีในปีงบประมาณหน้าครบตอนไหนช่วงไหนเดือนไหนเดือนถัดไปท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพทันทียังจ่ายแบบขั้นบันไดอยู่นะจ๊ะ หกสิบถึงหกสิบเก้า หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทค่ะท่านที่สอบถามมาหลายๆท่านว่าเอ๊ะมีระบบลงออนไลน์ไหมช่วงนี้ยังยังไม่ได้เปิดระบบออนไลน์ลงทะเบียนออนไลน์นะคะสถานที่ที่ท่านจะไปลงทะเบียนอาจจะเป็นสำนักงานเขตก็ได้หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.อย่าลืมไปช่วงนี้ช่วงที่สองเปิดรับลงทะเบียนจนถึง จนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะคะและเน้นย้ำอีกอันนึงต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะผอ.น้อยเองมาเน้นย้ำหลายๆรอบหลายๆคลิปค่ะเกรงจะเสียสิทธิ์อย่าลืมไปลงทะเบียนค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมมามาทางคอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือเด็กแรกเกิดหรือท่านใดที่จะสอบถามในเรื่องอื่นๆค่ะเรื่องอื่นๆท่านสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ